ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาแจกสูตรเมนูประหยัดนะครับหม้อนี้ก็ราคาไม่เกิน50 บาทนะครับตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับผมหรือว่าครอบครัวไหนนะครับที่อยากทานเมนูอร่อยแบบนี้นะครับเข้ามาติดตามรับชมช่องต้อมชาแนลด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผมเดี๋ยวจะบอกทุกวิธีในการทำนะครับผมเมนูนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แจกสูตรเด็ดราคาไม่เกิน50 บาทครับอร่อยประหยัดอิ่มทั้งบ้านนะครับผมต้มจับฉ่ายซี่โครงไก่นะครับผมนี่ครับต้อมชาแนล53นะครับการันตีความอร่อยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับผมมาดูวัตถุดิบกันนะครับก็จะมีซี่โครงไก่นะครับ ใช้ประมาณ2ซี่โครงนะครับ1กิโลก็25 บาทนะครับ นับจำนวนเงินไปด้วยนะครับ นะครับหัวไชเท้า1หัว10 บาทนะครับผมแล้วก็ ต้นขึ้นช่ายนะครับผม5 บาทนะครับผม25 30เป็น อันนี้อีก10เป็น40แล้วครับแล้วก็กวางตุ้ง1กิโล10 บาทครับเป็น50พอดีเลยครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเป็นแล้วไม่รวม เครื่องปรุงนะครับไม่รวมเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงแต่ละบ้านก็มีกันอยู่แล้วนะครับ นี่ครับก็จะมีน้ำตาลปี๊บหน่อยครับผงปรุงรสพริกไทย เม็ดนะครับผมแล้วก็เห็ดหอมแห้งนะครับผม แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมี ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสซีอิ๊วดำนะครับผมน้ำมันงาเหล้าจีนนะครับแล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ น้ำตาลกรวดกระเทียมนะครับรากผักชีนะครับผมประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ซี่โครงไก่นะครับเมื่อมาถึงบ้านนะครับก็ล้างทำความสะอาดด้วยเกลือนะครับผมแล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดหลายๆน้ำนะครับจากนั้นก็ไปทำการสับนะครับผมสับชิ้นพอประมาณนะครับไม่ต้องเล็กมากนะครับ ครับทำทานเองที่บ้านนะครับ สับชิ้นใหญ่ๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปล้างต่อนะครับสับเสร็จก็ไปล้างใหม่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ2ตัวเหลือแค่นี้แล้วนะครับแล้วก็เห็ดหอม ก็แช่น้ำให้นุ่มนะครับแล้วก็หั่นประมาณนี้นะครับหรือว่าจะเป็นใส่เป็นดอกเลยก็ได้ครับแล้วแต่ท่านนะครับ กวางตุ้งผมก็จะใช้ส่วนของโคนด้วยนะครับผมเพราะว่าทำความสะอาดเรียบร้อยเลยครับไม่ทิ้งเลยนะครับนะครับไม่ทิ้งสักส่วนหนึ่งเลยนะครับ ใบคึ่นช่ายแล้วก็ไชเท้าหั่นประมาณนี้นะครับ นี่ครับทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะลงมือทำนะครับเพื่อนๆอย่ากระพริบตาเลยนะครับจะบอกทุกขั้นตอนเลยนะครับผม อันนี้คือขั้นตอนการเตรียมพร้อมนะครับ แล้ว ในหม้อเราก็ตั้งน้ำซุปไว้นะครับตั้งน้ำซุปไว้ต่างหากพอประมาณนะครับใส่ กระเทียมรากผักชีนะครับน้ำตาลกรวดนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ พริกไทยเม็ดก็ใส่ลงไปนะครับตั้งน้ำให้ร้อนๆนะครับแล้วก็มาตั้งกระทะนะครับผมใส่น้ำมันไปหน่อยครับแล้วก็นำกระเทียมลงไปเจียวให้หอมเหลืองนะครับนะครับ ครับเมื่อได้ที่นะครับก็ใส่โครงไก่ลงไปเลยนะครับ ที่เราล้างสะอาดแล้วนะครับใส่ลงไปเลยครับชิ้นประมาณนี้เลยนะครับสะอาดเลยนะครับเพื่อนๆครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ผัดซี่โครงไก่ให้พอสุกนะครับไม่ต้องสุกมากนะครับให้พอสุกเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำการตุ๋นหรือต้มต่อไปนะครับ การทำอาหารก็ต้องใจเย็นๆนะครับจะได้เมนูที่อร่อยนะครับผม ต้องใส่ใจนะครับในรสชาตินะครับทุกอย่างที่ทำนะครับผมเพื่อทุกคนในครอบครัวนะครับผมไม่ว่าจะทำค้าขายก็ค้าขายดีนะครับ สะอาดไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับไก่พอจะใกล้สุกแล้วนะครับจะสีประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่หัวไชเท้าลงไปเลยนะครับหัวไชเท้าหรือเห็ดหอมครับใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ผัดครับทำการผัดไปเลยนะครับ สำหรับสูตรจับฉ่ายนี่นะครับส่วนมากนะครับคนจีนนะครับจะไม่นิยมใส่น้ำตาลนะครับผมแต่ว่าผมจะใส่น้ำตาลไปนิดนะครับเพิ่มความกลมกล่อมนะครับผม นะครับ นี่ครับ ผัดไปหน่อยครับผัดไปเรื่อยๆนะครับผม จากนั้นก็ใส่ ซอสปรุงรสนะครับ น้ำมันหอยนะครับผมซีอิ๊วขาวนะครับผม ตามด้วยผงปรุงรสนะครับผม ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ตามนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนอื่นใส่ทีหลังนะครับ นี่ครับผงปรุงรสนะครับใส่ไปนิดนะครับผมไม่ต้องใส่มากนะครับผม จับปริมาณเอานะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับผม หอมนะครับช่วงนี้หอมมากๆเลยนะครับนี่ครับผัดให้น้ำตาลเขาละลายนะครับผมใส่น้ำตาลนิดเดียวเองนะครับเพิ่มความกลมกล่อมครับ นี่ครับ จากนั้นก็ใส่ส่วนของ ก้านนะครับก้านแล้วก็ ลำต้นของเขาเรียกว่าโคนของ กวางตุ้งลงไปนะครับ ผมจะไม่ทิ้งเลยนะครับโคนนะครับนี่ครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราต้มเลยมันก็เปื่อยเองนะครับเปื่อยนุ่มเองนะครับเสียดายนะครับผม บางท่านอาจจะตัดส่วนนี้ทิ้งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่นะครับผม แค่เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก็ใช้ได้นะครับส่วนนี้นะครับ พอผักเริ่มนุ่มนะครับเราก็ทยอยใส่ส่วนของใบไปนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับผัดไปเรื่อยๆนะครับให้เขามีความนุ่มหน่อยนะครับนิ่มหน่อยนะครับจากนั้นก็ใส่ใบลงไปเลยนะครับ นี่ครับค่อยๆผัดไปนะครับเดี๋ยวมันจะยุบเองนะครับส่วนใบเขาจะยุบเองนะครับค่อยๆผัดไปค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆทยอยใส่ไปนะครับกระทะเราไม่ใหญ่มากนะครับก็ค่อยๆทำไปนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นเรียกว่าหม้อใหญ่อีกหนึ่งหม้อนะครับใช้หม้อขนาด26นิ้วนะครับเกือบเต็มหม้อเลยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับราคาเพียง50บาทนะครับเพื่อนๆครับสำหรับวัตถุดิบนะครับไม่รวมเครื่องปรุงนะครับผมก็ชวนเพื่อนๆมาทำกันนะครับทำทานกันนะครับ พอผัดได้ที่นะครับเราก็ตักใส่ในหม้อน้ำซุปนะครับ น้ำซุปที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะตักใส่นะครับ พอผักเขามีความนุ่มมีความเขาเรียกว่ายุบแล้วนะครับยุบตัวแล้วนะครับ อันนี้คือตักใส่หม้อแล้วนะครับหม้อที่เรามีน้ำซุปไว้นะครับจากนั้นก็ โรยด้วยซีอิ๊วดำนะครับ น้ำมันงานะครับแล้วก็เหล้าจีนหน่อยนะครับเพิ่มความหอมกลมกล่อมให้ต้มจับฉ่ายเรามีความอร่อยยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเหล้าจีนหรือไม่มีเหล้างาก็ไม่เป็นไรนะครับผม ครับนี่ครับจากนี้ก็ใส่ใบ คึ่นช่ายลงไปนะครับ แล้วก็คนคนไปนะครับให้ ใบคึ่นช่ายเขา ยุบลงไปในน้ำนะครับ นี่ครับ ค่อยๆช่วงนี้เปิดไฟแรงนะครับ เปิดไฟแรงสักพักหนึ่งครับแล้วก็จากนั้นก็หรี่ไฟกลางนะครับเป็นการต้มหรือตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับผมให้ทุกอย่างมันเปื่อยนุ่มนะครับผม นี่ครับใช้หม้อใหญ่เลยครับ26นิ้วนะครับกับเมนูนี้50 บาทนะครับเบื้องต้นนะครับก็ เรียกว่าอิ่มกันทั้งครอบครัวนะครับลูกเด็กเล็กแดงนะครับหรือว่าผู้ใหญ่นะครับทานอย่างอร่อยอร่อยครับนี่ครับสีสันน่าทานมากครับเพื่อนๆครับผม ชิมรสชาติด้วยนะครับก่อนที่จะ ตักใส่ชามนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับผมก็ได้เมนูเด็ดแล้วนะครับจะทานกับ ปลาทอดครับกุนเชียงทอดไข่เจียวอะไรได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ครับอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำวันนี้นะครับ ให้พ่อครัวแม่ครัวนะครับมือใหม่ๆนะครับลองไปทำทานครับแล้วก็เคียงข้างด้วย พริกน้ำปลานะครับพริกน้ำปลาวันนี้ผมจะเป็นพริกป่นนะครับใส่น้ำปลาบีบมะนาวแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดครับทานควบคู่กันอย่างอร่อยอร่อยเลยครับเพื่อนๆครับ นี่ครับได้ชามใหญ่เลยครับ ตักให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าเป็นเมนูประหยัดจริงๆนะครับเพื่อนๆครับ อร่อยทั้งบ้านเลยครับเป็นจับฉ่ายที่อร่อยที่สุดนะครับตามสูตรของผมนะครับเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ รับรองเพื่อนๆคนในสมาชิกในบ้านจะติดใจเลยนะครับ นี่ครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามต้อม Channel 53ด้วยนะครับแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับไม่ว่าจะกินจะทำอะไรนะครับผมก็จะพยายามไลค์ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับกดกระดิ่งดำไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับ